นี่คือทีมไนกี้ที่บังคับลูกบาสแบบฟรีสไตล์ครับวิเศษมากเก่งจริงๆครับขอบคุณครับ จะไปพักด้วย ไอ้เจ้าลูกกลมๆเนี่ยต้องลงห่วงให้ได้เพราะว่าคำพูดของพวกอุตสาหกรรมชุดชั้นในผู้หญิงจึงมีคนเอามาใช้ประโยชน์โดยคิดเกมการเล่นบาสเกตบอลขึ้นพวกเราจะได้เห็นกันแล้วครับว่าเป็นการเล่นที่วิเศษมากกับการกระโดดและก็การชูตแต่ว่ามีอยู่อย่างที่ดาเรนเวดทำก็ไม่ได้นะฮะคือทำให้ลูกบาสเกตบอลตกลงมาจากที่ตั้งและให้มันกระดอนไปเองจนมันกระโดดลงห่วงไปได้คือจับไว้แบบนี้ปล่อยให้มันตกลงมาแล้วก็เข้าไปในห่วงเลยหรือไม่ก็ตกลงรอบๆห่วงนะครับผมทำได้และพวกคุณก็ทำได้แต่ต้องอาศัยวิธีการตั้งลูกบาสเข้าช่วยครับซึ่งมันจะออกมาในรูปแบบไหนแขกของเราจะได้เห็นกันลูกบาสจะเด้งขึ้นสูงถ้าผมปล่อยให้มันตกลงบนแทรมโปลีนหรือว่ามันจะต้องเป็นขดสปริงอย่างที่เห็นนะครับหรือว่า เราต้องการอุปกรณ์ที่มีอยู่ในโรงยิมของโรงเรียนประถมคือเจ้าลูกบอลขนาดใหญ่ใบนี้มันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แย่ที่สุดของผู้ผลิตอุปกรณ์กีฬาครับโดยจะเอาลูกบาสเกตบอลนั้นวางไว้ด้านบนแล้วก็ปล่อยให้ลูกบอลทั้งสองลูกตกลงมาพร้อมกันและเจ้าลูกบาสเกตบอลก็จะกระดอนขึ้นสูงเลยล่ะคุณอริชมันครับ
ฉันคิดว่าคำถามนี้จะเฉลยได้นะคะ สิ่งใดทำให้ลูกบอลกระดอนสูงขึ้นจนถึงระดับความสูงของห่วงได้ ข้อที่1แทรมโปลีน ข้อที่2ขดสปริง หรือว่าข้อที่3ลูกบอลสำหรับใช้ฝึกยิมนาสติกเยเกนคุณตอบก่อนค่ะ
คือว่าระหว่างที่สามหนุ่มซึ่งเก่งมากๆกำลังโชว์อยู่เนี่ยผมถามตัวเองว่าเวลาที่พวกเขาฝึกฝนการเล่นบาสกล่องดวงใจของพวกเขาน่ะถูกกระแทกบ่อยขนาดไหนนะครับเพราะมันอยู่ตรงหว่างขานั่นทีนี้เราจะได้รู้กันสักทีว่า
อือฮึ
การกระทบกระทั่งกล่องดวงใจของผู้ชายมันเป็นยังไง
ฉันก็ตอบไม่ได้นะคะ ไม่รู้ค่ะ
ผมคิดว่าขดสปริงน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมใช้จินตนาการเอานะครับ
คุณต้องการจะเลือกข้อ2นะคะฉันจะการคำตอบข้อนี้ให้คุณ
ครับ
โอเคเราจะการไว้ให้ ดอคัสคุณมีเวลาคิดพอสมควรแล้วคุณจะเลือกข้อไหนคะ
เท่าที่ฉันจำได้ตอนเรียนชั่วโมงกีฬาเนี่ยบางครั้งเราก็มีการเล่นแบบนี้นะคะ คือเราจะโยนลูกบอลใส่กัน คนหนึงจะรับบอลไว้ก่อน แล้วก็โยนให้คนอื่นสลับกันไปมา นั่นก็จะเหมือนกับการโยนลูกบอลระหว่างคนสองคนอย่างนั้นนะคะ
อือฮึอือฮึ กับคนสองคนเหรอคะ
ค่ะ และเมื่อลูกบอลทั้งสองลูกเผอิญมากระทบกันเข้า มันก็จะกระเด็นออกไปไกลเป็นเม็ดๆเลยล่ะค่ะ ดังนั้นฉันเลยไม่คิดว่าจะเป็นขดสปริงหรือแทรมโปลีนที่จะเป็นสาเหตุ
อือฮึ งั้นคุณก็จะเลือกข้อที่เคยมีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราจะเลือกข้อ3ให้คุณนะคะลูกบอลที่ใช้ฝึกยิมนาสติกคุณบอนนี่ช่วยให้ลูกบาสกระดอนขึ้นมาให้ดูหน่อย
ได้เลยครับ เราเริ่มต้นกันที่เตียงกระเด้งกระดอนได้แบบเดียวกับเตียงแห่งสวรรค์ในห้องสูทของโรงแรมแกรนด์ฟอนเดอร์ซูติมาซึ่งก็คือทรัมโปลีนก่อนเอาละครับเริ่มนะครับ ระวัง ไม่สูงเลยรออีกทีนะ ดูมันไม่สูงถึงระดับห่วงเลยนะครับแน่นอนทรัมโปลีนสามารถส่งพลังให้ลูกบอลสะท้อนกลับได้ประมาณ 90% เท่านั้นครับหมายความว่ามันจะไม่กระดอนสูงไปกว่า 90% ของระดับความสูงเดิมของมันเพราะฉะนั้นข้อ 1 จึงผิดครับและก็เช่นกันกับขดสปริงดูให้ดีนะครับ <laughs> อีกครั้งนะ ข้อมูลการสะท้อนกลับของขดลวดก็เหมือนกับทรัมโปลีนคำตอบข้อ 2 ก็เลยผิดเหมือนกัน คำตอบข้อ 3 ต่างหากครับที่ถูกต้องข้าวดาวเป็นผู้นิยามประโยคที่ว่าเมื่อลูกบอลกระทบกันมันก็จะกระเด้งกระดอนถูกแล้วครับผมจะลองทำให้พวกคุณดูนะฮะผมจะถือลูกบอลใหญ่ๆเอาไว้นี่แล้วก็มันจะสะดวกกว่านะฮะพร้อมนะ ระวัง โอ้โห อีกครั้งหนึ่งเราจะทำอีกครั้งหนึ่งนะ เอาละ บันทึกภาพเอาไว้นะครับ โอ้โห สูงไปถึงตะข่ายนู่นเลย ครับ นั่นเป็นพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาครับจริงๆแล้วความลับที่ลูกบาสมันกระดอนขึ้นมาได้สูงก็เพราะว่ามีพลังงานที่เกี่ยวโยงกันจากลูกบอลทั้งสองลูกที่เป็นตัวกระทำเหตุผลแสนจะธรรมดาคือเมื่อลูกบอลที่ใช้ในการฝึกกีฬาตกลงมามันก็จะได้รับการกระแทกแบบที่ยืดหยุ่นได้พลังงานส่วนใหญ่ที่เกิดจากการกระแทกจะสูญสลายไปแต่ว่าส่วนที่เหลือก็จะทำให้ลูกบอลที่ใช้ในการฝึกกระดอนขึ้นนิดหน่อยแต่เพราะขนาดที่ใหญ่โตของมันการกระดอนแม้เพียงเล็กน้อยของมันก็ทำให้กลายเป็นการกระแทกอย่างแรงและเมื่อพลังงานของลูกบาสเกตบอลที่ตกลงมาจากทางด้านบนมาเจอกับการกระแทกของพลังจากลูกบอลที่ใช้ในการฝึกกีฬาเข้าอีกลูกบาสเกตบอลก็เลยถูกบรรจุไว้ด้วยพลังจากลูกบอลทั้งสองลูกนั่นเองครับและกระดอนกลับขึ้นไปอย่างเร็วเป็น2เท่าของความสูงเลยทีเดียวซึ่งอาจจะเท่ากับขนาดของความสูงของห่วงเลยนะครับคุณอริชมันครับ